สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่สืบการเมืองกับกุลธิดา ช้วนกุลพบกันในวันนี้พามาปวดหัวกับเรื่องของ MOU 43 กันหน่อยค่ะที่บอกว่าปวดหัวเพราะว่าเอาล่ะ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเราต้องกอด MOU 43 เอาไว้นี่คือเครื่องมือในการที่จะพูดคุยเจรจากับทางกัมพูชา อีกฝั่งหนึ่งบอกว่า กอดไว้ทำไมในเมื่อมีไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเขาก็ละเมิดตลอดเราก็ทำได้แค่ประท้วงแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันกับท่านผู้ซึ่งเคยไม่เห็นด้วย ว่าควรมีแต่วันนี้มองว่าควรมีนะคะโดยท่านบอกว่าต้องแยกการปักปันเขตแดนออกจากเรื่องปัญหาความมั่นคงชายแดนเป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันกับท่านอาจารย์แก้วสรร อติโพธินะคะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมเชิญครับผม
เรียนถามอาจารย์ก่อนว่า ตอนแรกอาจารย์เนี่ยเห็นว่าควรยกเลิกใช่ไหมคะแล้วทำไมวันนี้เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาล่ะคะอาจารย์คะ
คือเราไปนึกว่า เห็นข้อมูลเราประท้วงกันมาตั้ง600กว่าครั้ง แล้วก็ไม่มีเขมรมันก็ไม่ทำอะไร ทางเราก็ไม่ทำอะไร
ใช่ ค่ะ
แล้วก็นึกว่า ไอ้ตัวนี้มันค้ำคอเราอยู่ ไอ้ MOU เนี่ย มันทำให้เราทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ต้องยึดถือเป็นความตั้งใจร่วมกัน แต่พอ ถึงตรงนั้นผมก็เห็นด้วยว่าควรจะทบทวนถ้ามันจำเป็นจะเอามันไว้ไหม มันเป็นก้าง ขวางเราไว้จริงหรือเปล่ามันไร้ผลจริงหรือเปล่า ทีนี้หลังจากมันเกิดดีเบตขึ้นในทางกฎหมาย โดยรวมแล้วก็มองสถานการณ์โดยรวมเนี่ย ผมถึงเปลี่ยนความเห็น
ค่ะ
นะฮะว่าที่เคยเห็นไว้เนี่ยมันความสับสน
อืม
ของผม
อืม
สองว่าไอ้ เรื่องเขมรมันเบี้ยวบุกเข้ามานะฮะของเถื่อนสแกมเมอร์เรื่องความไม่สงบชายแดนทั้งปวงเนี่ย มันเป็นเรื่องความมั่นคงชายแดน ซึ่งตรงนี้เรามีข้อตกลงตั้งคณะกรรมการดูแลไว้แล้ว นะฮะทั้งระดับทหารแล้วก็ระดับกระทรวง ทวงกันไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีการทำอะไรจริงจังอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องความมั่นคงชายแดน
ค่ะ
ซึ่งจนบัดนี้ ก็ยังวางใจไม่ได้ นะฮะ ไม่รู้จะเกิดเรื่องอีกเมื่อไหร่ ว่าไอ้สี่ข้อนั้นเขมรมันจะยอมทำหรือไม่
ใช่
โอเคนี่คือปัญหานี้ แต่ขณะเดียวกัน ไอ้ MOU 43เนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เป็นเรื่องการกำหนดเขตแดน
อืมใช่มันคือ
ทั้งเราอ่ะเขา
บันทึกความเข้าใจ ในการปักปันเขตแดนทางบกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ฮะคือเรามีปัญหาทั้งนั้นน่ะในเรื่องเขตแดนไม่ชัดเจนเนี่ยกับมาเลกับลาว กับเขมรทุกประเทศก็เหมือนกันมีได้ทั้งนั้น ในทางสากลเนี่ยเขาในเรื่องเขตแดนมันต้องมาจากการตกลงร่วมกันด้วยกระบวนการที่ยอมรับร่วมกัน เมื่อในสากลแล้วมันถึงเกิดสิ่งกระบวนการ ของการ ปักปันเขตแดนขึ้น
ค่ะ
แต่นี้กระบวนการจะเป็นยังไง เขาก็สร้างความตั้งใจร่วมกันขึ้นมา เรียกว่าบันทึกความตั้งใจร่วมกัน
ค่ะ
ความตั้งใจร่วมกันนะ
อ
เป็นบันืทึกความตั้งใจร่วมกัน
ม
ซึ่งอันนี้มันก็จะระบุสร้าง กลไกขึ้นมากลไกร่วมขึ้นมาโดยช่างผู้ชำนาญ นักแผนที่ แล้วก็เจ้าหน้าที่สนธิสัญญาของทั้งสองฝ่าย แล้วจากนั้นก็จะรวบรวมหลักฐานเอกสาร ต่างๆที่ต้องใช้ ในการรังวัดในการกำหนดขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งสำหรับกรณีของเราไทยเขมรเนี่ย เราก็มีหลักหมุด นะฮะ70 กว่าหลัก ในที่ราบ
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งในแต่ละหลักก็จะมีบันทึกประกอบ ว่ามันมีแม่น้ำมีลำคลองมีภูมิประเทศมีหมู่บ้านใกล้เคียงยังไง70 หลักว่าไปในที่ราบแถว
ค่ะ
ปราจีนตาพระยาไปจนถึงอรัญจนถึงช่องสงาม อันนี้พอขึ้นไปถึงเจอเขมรเจอแดนเขมรต่ำเขมรสูงมีพนมดงรัก พาดอยู่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของสันปันน้ำ
ค่ะ
ในตรงนี้มันก็เป็นผลพวง ที่มาจากข้อผูกพัน คือสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส
ค่ะ
นะฮะ ว่าโอเคให้ปักปัน มีคำการปักปันเป็นหมุด แล้วก็ ภูมิศาสตร์ที่เป็นเทือกเขาทั้งหลายก็ใช้สันปันน้ำมันก็มีหลักฐานในอดีต
ค่ะ
นะฮะแผนที่เล็กแผนที่ย่อยรายงานสำรวจ รวมกระทั่งแผนที่ที่ฝรั่งเศส เขาทำขึ้น แต่เราก็ยังไม่ได้รับรองนะ
อืม
ฮะไอ้1 ต่อ 200,000นะ ขณะเดียวกันเราก็มีรายงานการสำรวจที่เราทำเองในช่วงสงครามเวียดนาม ให้ตรงนั้นก็เป็นแผนที่ที่เรียกว่า1:50,000
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นเอกสารประกอบทั้งสิ้นหลักฐานประกอบทั้งสิ้น แล้วคณะทำงานร่วมเนี่ย ก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็ใช้ทางวิชาชีพเนี่ย เอาหลักฐานต่างๆมาประกอบกำหนด เดินไปเรื่อยๆจนถึงขั้นต้องทำให้ละเอียด เกิดเป็นแผนที่ใหม่เรียกนั้นก็ได้
อืม
มันจะชัดถึงขนาดที่
ที่ว่า
ฉะนั้น
ดาวเทียมเรดาร์อะไรนี่นะคะ
นั่นเทคโนโลยีใหม่น่าเอามาใช้ คือถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีมันก็ต้องให้มนุษย์เดินสำรวจส่องกล้องรังวัดวันหนึ่งก็ได้50 เมตร100 เมตร10 ปีก็ไม่เสร็จ นะฮะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้น แล้วไอ้ที่เดินสำรวจไว้แผนที่ที่ทำกันไว้100 ปีกว่านะอันนั้นก็ยิ่งยากแล้วก็จับเข้าจับทางเนี่ยลำบากเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งกรรมการร่วมแล้วใช้เทคนิค ใหม่ร่วมกันเนี่ย ตรงเนี้ย มันก็จะเกิดแผนที่เกิดเส้นเขตแดนที่แน่ชัดถึงขนาดมันไม่มันจะยิ่งกว่าแผนที่นะ มันจะชัดลงไปเป็นลุงเป็นแวงถึงขนาดแอนไป
อืม
ยืนณจุดหนึ่งตรงทุ่งนาที่แถวตาพระยาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเสร็จเนี่ยคุณสามารถกด GPS ได้เลยว่าตอนนี้คุณอยู่ ไทยหรือเขมร
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องการ
อือฮึ
แล้วกับมาเลเนี่ยเราตกลงกันเรียบร้อยเราทำอย่างเงี้ยจนเกิดเขตแดน ขึ้นเรียบร้อย กำหนดได้เป็น
ค่ะ
GPS เลย
อืม
ของเรานี่ก็มี MOU ก็ทำไป
อ๋อลาวก็มี
เห็น
MOU เหมือนกันใช่ไหมคะ
ว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง
อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยมันที่ทำกับเขมรเนี่ยมันไม่คืบหน้า นะฮะมันไม่คืบหน้า เพราะ เราไม่ได้ลงพื้นที่ร่วมกันแล้วเอาหลักฐานต่างๆมาประกอบกัน อ
อืม
ย่างเปิดกว้าง
ค่ะ
แล้วมีเวลาเพียงพอตอนนี้ มาปัจจุบันเนี่ยก็หวังกันว่าถ้าจะใช้ ปัจจุบันนี่40 กว่าเขต40 กว่าหลักแล้วมั้งที่ตกลงไม่เถียงกัน นะฮะ
อ๋อไม่ใช่70กว่าใช่ไหมคะ
หลักนี่มี70 กว่าหลัก
อืม
แต่คณะทำงานร่วมกันเนี่ยเห็นตรงกันว่าหลักนี้ใช่เนี่ย40 กว่าหลัก45 มั้ง
อ๋อ อ๋อแปลว่าไอ้70 กว่าหลักไม่ได้แบบมาเห็นพ้องต้องกัน
ซึ่ง ยังไม่หมดยังไม่หมด
อืม
ซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องสภาพภูมิศาสตร์มีคลองไหมอะไรไหมเทียบกับบันทึกที่มีประกอบ แล้วถ้าใช้เรดาร์เข้ามาช่วยมันก็พอจะชี้ได้ นะฮะ มัน บนเส้นทางในกลไกตัวนี้
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า MOU ทำในปี
ค่ะ
43 เขาเรียก MOU 43
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนความไม่มั่นคงชายแดนเนี่ยก็ยิงกันไป คุยกันไปตรึงกันไปเจรจากันไปก็ว่าไป
อืม
แต่ปัญหาการกำหนดเขตแดนเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีอยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นรากฐานที่สุด
อืม ทีนี้ถึงตรงนี้แอนมีอยู่สักประมาณ2-3ประเด็นค่ะอาจารย์ประเด็นแรก
เชิญ
ของฝั่งหนึ่งที่เขาเห็นควรยกเลิกก็คือเขาบอกว่า MOU 43เนี่ย ใส่แผนที่1ต่อ2แสนเข้าไปเท่ากับเราไปยอมรับ ไอตัวแผนที่1ต่อ2แสนเพราะฉะนั้นควรที่จะยกเลิกไป แล้วก็มาคุยกันมาเคลียร์กันให้ใช้แผนที่1ต่อ50,000เขาว่าแบบนี้อาจารย์มองยังไงคะ
ไอ้นั่นเราก็คิดของเราคนเดียว
อืม
มันก็ต้องใช้หลักฐานในยุคสมัยต่างๆที่ผ่านมา ร่วมกัน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีช่วย หลักฐานหรือเอกสารเหล่านั้นมันจะเป็นบันทึกที่จากการสำรวจ
อือฮึ
หรือแผนที่ที่ฝรั่งเศสมันสเก็ตแล้วเรียกว่า1 ต่อ 200,000
ค่ะ
หรือเป็นแผนที่ ของไทยที่1 ต่อ 50,000แล้วก็ ตั้งรกรากอยู่กันตามแผนที่นั้นมา ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานทั้งสิ้น ที่ต้องเอามาประกอบกัน
อืม อ๋อคือประกอบไม่ใช่ว่าเราไปยอมรับ
นะ ประกอบกัน ประกอบกัน
อืม
มันไม่ใช่การยอมรับมันไอ้นั่นก็เป็นหลักฐานหนึ่ง แล้วไอ้1 ต่อ 200,000เนี่ย ฝรั่งเศสมันทำเองมันทำแต่เราก็ไม่ได้รับรอง
อืม
แล้วในท้ายสนธิสัญญาก็ยังเราก็ยังระบุไว้ว่า เนื่องจากเราไม่ได้เป็นคนเข้าไปเดินรังวัดทำแผนที่เนี้ย มัน จะตีความสนธิสัญญานี้ให้เป็นผลร้ายต่อเราไม่ได้ผลเสียต่อเราไม่ได้ มันก็มีข้อที่คุยกันได้ทั้งนั้น
อืม อือฮึ
แต่ถ้าไปบอกหลักฐานนี่ไม่เอาอันนี้ไม่เอามันไม่ได้มันเป็นแค่หลักฐาน แต่กระบวนการแวดล้อมทั้งหมดมันจะตัดสิน
อืม
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ผม ขณะนี้คุยก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
งานไม่คืบหน้าก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงถ้า มันเกิด สันติภาพเมื่อไหร่คุยกันได้เมื่อไหร่มันก็ต้อง มี MOU แล้วก็ทำตามนี้อยู่ดี
อืม งั้น
มันปัญหาทั้งหมดมันไม่ได้เกิดจากการมี MOU
อ๋อมันเกิดจากเขมรใช่ไหมคะ
ปัญหา มันเกิดจาก เขมรมันไม่ยอมคุยกับเราไม่ยอม ทำงานจริงกับเรา
อืม แปลว่ามี MOU หรือไม่มี MOU ไม่ต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์หรือก็ต่างอยู่เหมือนกันระหว่างการมีกับไม่มีอะค่ะ
เอาถ้าคุณบอกว่ามี MOU กูจะว่าของกูเอง เอางั้นเหรอ
อืม
เรื่องมันจะหมดไหม
อืม
เขมรมันจะยอมไหม
อืม
แล้วถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยเกิดเรื่องขึ้นมาเห็นไหมที่ไป UN อ่ะ
ค่ะ
แล้วทำไม UN เขาไม่เข้าข้างเขมรเพราะอะไร
รอบไหนนะคะรอบล่าสุดเหรอคะ
ล่าสุดนี่แหละ
อืม
เพราะ UN เขาบอกไปคุยกันเอง
ค่ะ
ใช้กรอบอาเซียนมาช่วย เขาไม่ถือเป็นเรื่องของโลก อย่าให้เขามีมติส่งสารโลกเขาไม่เอา ทำไมเขาพูดอย่างนั้นเพราะอะไรรู้
อืม อืมเพราะ ตามความจริงตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์มันไม่เอื้อป่ะคะ
ไม่ ก็เพราะ MOU 43 เขียนไว้
อ๋อ
ว่ามีอะไรให้คุยกันห้ามไปศาลโลก
อืม
เพราะในการที่มี
มันจะต่าง
MOU เนี่ยมันเท่ากับผูกพันกันว่าเราจะคุยกัน สองฝ่าย
อืม
คุณอย่าเอาคนอื่นมาเสือกนะ
อืม
แม้อาเซียนเขาก็ทำแค่ว่าส่งผู้สังเกตการณ์มาในเรื่องความมั่นคง
ซึ่ง ค่ะ
แต่เขาไม่ได้มาเสือกเรื่องแผนที่จะอยู่ตรงไหน
อือฮึ
ว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนเรื่องนี้ คุณไปคุยสองคน
อืม
มันการมี MOU เนี่ยมันทำให้ ปัญหาการกำหนดเขตหรือแผนที่ที่เขมรมันคาบแน่นเนี่ย ไปเข้าสู่ สากลได้
อือฮึ
เพราะมันบังคับให้ตกลงกัน
อืม
มันก็เป็นข้ออ้างว่าทำไมมึงไม่คุยกับกูไปข้างนอกได้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องสันติภาพในเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
สงบได้เมื่อไหร่เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ค่ะ
เรื่องเขตแดนเนี่ยยังไงก็ต้องมี ไม่งั้นปัญหามันไม่จบ
อืม
ถ้าจะมีเนี่ยทำตามสากลทำตามที่เขามีหลักเกณฑ์ทั้งหมดแล้วทำมาแล้วด้วยก็คือทำตามกระบวนการ MOU
ค่ะ ทีนี้แอนเห็นมีอีกประเด็นหนึ่งสำหรับคนที่เขามองว่าไม่ควรมีนะคะ เขายกว่ามันเป็นโมฆะค่ะอาจารย์โดยให้เหตุผลว่ามันต้องมี3ผ่านด้วยกันคือผ่านครม.พิจารณาผ่านรัฐสภาแล้วก็ต้องถวายเพื่อลงพระปรมาภิไธย เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราถ้าเป็น
อืม
สนธิสัญญามีผลกระทบต่อเขตแดน อันนั้นนะใช่ นะต้องผ่านสภา นะครับ แล้วก็ต้องในหลวง อันนั้นไม่เถียง แต่อันนี้เป็นความตั้งใจร่วมกัน ว่าเราจะเอาหลักฐานทั้งปวงมากำหนดเขตแดน พอออกมาแล้วเนี่ย พอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นล่ะ ค่อยไปสภาไทยก็ให้สภาไทยฝ่ายไทยก็ให้สภาไทยรับรอง
อ๋อ
ก็ไปถึงตรงนั้น
อืม
ไอ้เรื่องแผนที่นี่เราไม่ได้ยอมรับแผนที่200,000เราเพียงแต่บอกโอเคอันนี้เป็นหลักฐานหนึ่งซึ่งเอาเข้ามา
อือฮึ
ว่าสมัยนั้นขณะนั้นเขียนว่าตำแหน่งนี้อยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็สอบทานกับเรดาร์กับแนวมันใช่ไม่ใช่ นอกจากในสันปันน้ำ
อืม
ถ้ามันไม่ถูกกับสันปันน้ำก็ต้องถือสันปันน้ำเป็นใหญ่เพราะมันเป็นเรื่องสนธิสัญญาต้องถือตามสนธิสัญญาที่ถือสันปันน้ำ แผนที่200,000เราไม่ได้คอมมิตเราไม่ได้รับรองด้วย มันเป็นแค่หลักฐานหนึ่งเท่านั้น
อืม
มันไม่ได้มี force of law ในตัวมันเอง จึงไม่ต้องไปทำสนธิสัญญาอะไร
ค่ะ อ๋อ
เป็นข้อตกลงทำ
แปลว่าอาจารย์มองว่ามันไม่เป็นโมฆะ
มันเป็นข้อตกลงทำงานร่วมกันอย่าไปหาเรื่องกับมันยังไงก็ต้องมีถ้ายังคุยก็ไม่รู้เรื่องก็ปล่อยมันไว้ยังไงก็ต้องใช้อยู่ดี
อืม
ผม
แล้วที่เขาเสนอให้แก้ไขอะคะอาจจะเป็น
ยัง
MOU 68แทนอะไรแบบนี้
เอาตอน ถ้าตัดสินใจคุยกันได้เมื่อไหร่ก็เอา ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนตรงไหนก็ว่ากันตอนนั้น
อืม
อันนี้สันติภาพยังไม่มีเลยมาโทษที่ MOU มันไม่เกี่ยวนี่
อืม
นะปัญหามันไม่อยู่ตรง MOU
อืม
ปัญหาอยู่ที่ว่า "เขมรเนี่ย เขาถูกสอนให้เกลียดไทยเนี่ยมานานแล้ว มาตั้งนานแล้วอยู่ในตำรับตำราเขาทุกอย่าง
ค่ะ
เมื่อไหร่เขามีปัญหาความมั่นคงเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องดินแดนเนี่ย มาอ้าง
อือฮึ
เพื่อจะไปสำออยทำตัวเองเป็นเหยื่อให้โลกตัดสิน
อืม
แล้วชนะทีเขาพระวิหารเขาก็ได้ใจ พอมาสมัยฮุนเซน เริ่มครองอำนาจคนเดียวเนี่ย ก็เริ่มมีความไม่มั่นคงอย่างที่ต้องการได้ โดนเข้าไปที่มันเผาสถานทูตเรา
ค่ะ
ก็ว่าไปปล่อยข่าวออกมาว่ากบบอกว่าพระประแดง ว่าพระตะบอง เสียมราชศรีโสพลเป็นของไทย นั่นเขมรมันปล่อยเองแล้วก็ฮือก็เผาสถานทูตเรา
อืม
คนเขมรมัน เมื่อร่วมกันเกลียดไทยภายใต้การนำฮุนเซนมันก็มั่นคงขึ้น
อืม
จากนั้นก็มาเรื่องอะไรมาเรื่องารมันก็สร้างเรื่องเกิดลบ ของฮุนเซน
ค่ะ
โดยหาเรื่องทะเลาะกับไทยแล้วก็สำออย ไอ้ตั้งเมืองทมตาควายอะไรทั้งหลายเนี่ย หลักฐานมันชัด มันชัดว่าเป็นการหาเรื่องตั้งใจ
ค่ะ
เพราะมันคิดว่าฝ่ายไทยจะ แค่ปะทะเล็กน้อย
อืมแต่เราจัดเต็มเลย
เพราะว่าคนสนิทของเขาอยู่ในรัฐบาลไทย
อืม
คิดว่าคุมทหารได้แต่นี้คุมทหารไม่ได้ทหารก็จัดเต็ม
อืม
งั้นหัวโจกฝ่ายไทยตอนนี้ก็อยู่ในคุกแล้ว
ค่ะ
ใครคุณก็รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นรากเหง้าจากประวัติศาสตร์จากการสั่งสอนกัน งั้นโอกาสที่จะคุยกันปักปันเขตแดนกันดีๆเนี่ยมันยังมาไม่ถึงแล้วอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
อืม
มีเรื่องอะไรจะได้อ้างได้บอกเอ้ยผมมีสัญญากับมันอยู่จะไปฟังมันมันไม่ยอมคุยกับผม
แล้วแบบนี้เราจะได้เห็นการทำประชามติในการยกเลิก MOU ที่ว่านี้ไหมคะอาจารย์คะ
เขาจะว่ายังไงสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่า เก็บไว้แล้วโอกาสเนี่ย ช่วงที่ยังข้างหน้าเนี่ยผมว่าระบอบฮุนเซนอยู่ไม่ได้นานไปแน่
อ๋อทำไมอาจารย์ถึงมองแบบนั้นเหรอคะ
ก็ ฮัลโหล
ค่ะอะไรนะคะอาจารย์คะ
เศรษฐกิจมันอยู่ได้ไหม
เศรษฐกิจ ของมันลำบากอยู่นะคะแต่เขาก็ทำแบบใจดีสู้เสือไหมคะเขาขู่เราว่านี่ปิดด่าน500 ปียังไงเขาอยู่ได้เขาว่าแบบนี้
เอาเถอะ เอาเถอะมันก็เหมือนหมาเห่าปล่อยไป มันเรื่องจริงๆเนี่ยมันอยู่ได้เหรอ
เออ
เนี่ย
อยู่ได้ไหมคะ ตอนนี้สแกมเมอร์ก็ลำบากใช่ไหมคะเว็บพนันออนไลน์ก็ลำบาก
ก็เลยได้ รายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากสแกมเมอร์ ถูกทำลายหมด นะการลงทุนของเกาหลีของญี่ปุ่นของจีนก็ระงับ
อืม
พืชผลเคยส่งออกให้ไทย ไทยปิดด่านขายไม่ออก เน่าทั้งข้าวทั้งมันสำปะหลังทั้งฟักทอง
อืม
ลง คนเคยทำงานในเมืองไทยก็ต้องถูกหลอกให้กลับไป งานก็ไม่มีเป็นภาระอีก ฝ่ายต่อต้านฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็เริ่มก่อตัวสมรังสีก็ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น เตียบันก็ไม่น่าจะเข้าด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น มัน ในการเป็นเผด็จการจากความเกลียดชังโดยสร้างชาตินิยมคลั่งไคล้แบบนี้ จนลืมที่จะ ทำประเทศให้มั่นคง ทางเศรษฐกิจทางการทำมาหากินมันอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่รัฐบาลใหม่เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งไม่รู้จะตายกันเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่หลังจากเขามีรัฐบาลใหม่เนี่ย โอกาสที่ เขาจะต้องมา คุยกับเรา โดยการเปิดด่านเนี่ย ให้ช่วยเหลือเนี่ย ในตรงนั้นน่ะเราถือไพ่
อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะเจรจากันได้ร่วมมือกันได้
เอ๊ะ
คุณอยากจะ
ค่ะ
ใช้ MOU 43 จ้าง จริงๆไอ้เรื่องถ้าลงมือทำเขตแดนเนี่ย ช่วงนี้ก็ทำได้นะเอาบริษัทหรือสถาบันระดับโลกเนี่ยใช้เรดาร์สำรวจทำแนวไว้เลย พอเกิดการตั้งโต๊ะเจรจาทำมันใหม่เอานี่วางเลย
อืม
เนี่ยเทคโนโลยีบอกอย่างนี้ตามหลักฐานอันนี้ตรงไหนที่คุณไม่ยอมบอกมาที่
อืม
ก็ทำให้เสร็จได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้ขอให้เฮียมันออกจากระบบเขมรก่อนเท่านั้นล่ะ
แล้วอาจารย์คิดว่าการมี MOU 43 นี่จะส่งผลอะไรกับภูมะเขือหรือปราสาทตาควายที่เขมรตอนเนี้ยยึดได้อยู่ท้ายตัวปราสาทเนี่ยค่ะ
อันนั้นเป็นการครอบครอง แล้วเราก็ปฏิเสธ แล้วเราก็มีการต่อสู้ โดยพฤติการจะบอกยอมไม่ได้ ครอบครองได้ก็ครอบครองไป
อืม อืม
ถ้าเกิดสันติภาพคุยกันได้ก็เอา MOU 43 มาปู
อือฮึ
ทำงานจริงออกมา แล้วก็ชี้ออกมาว่าเนี่ยสันปันน้ำมันคือตรงไหนภูมะเขืออยู่ตรงไหนก็โจทย์มันก็ออกมา
นะคะอาจารย์อยากจะถามที่ นายกอนุทินเนี่ยพูดในลักษณะว่าเราไทยลุกเขาก็มี เขมรลุกไทยก็มีเนี่ย ในฐานะนายกนี่
นี่
ไม่ควรไหมคะอาจารย์หรือพลาดหรืออะไรยังไง
ท่านก็ขอโทษแล้วชี้แจงชัดเจนแล้วนี่ว่ามันเป็นการใช้ถ้อยคำที่ไม่รัดกุม
อืม แต่
จริงๆ
เขมรเอาไปเคลมแล้วเนี่ยสิคะอาจารย์
แล้วก็อันนั้นก็ช่างแม่งอันนั้นแต่จริงๆที่ท่านพูดเนี่ยหมายความว่า
<laughs>
ถ้าเราเอาหลักฐาน เอาข้อมูลต่างๆมาทำกันใหม่จริงๆ ให้มันอยู่ในกรอบสนธิสัญญาเนี่ย เราอาจจะพบก็ได้ว่า พื้นที่ที่เรานึกว่าเป็นของเราเนี่ย พอตีเส้นใหม่แล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่ของเรา เขมรก็เหมือนกันเขาอาจจะพบว่าที่เขาว่าเป็นของเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นของไทย เพราะฉะนั้นถึงตรงนั้นเนี่ย ก็ต้องมีการคุยกัน ว่าโอเคคุณถอนไปได้ไหม
อืม
หรือถ้าอย่างกลับมาเลยเนี่ยก็เจออย่างนี้ แต่เราก็คุยบอกโอเคของคุณก็มีล้ำของผมก็มีล้ำแลก
อืม
มันไม่ใช่การลุกล้ำ มันเป็นเรื่องเขตแดนไม่ชัดเจนแต่พอมันชัดแล้วเนี่ย ก็อาจจะเห็นได้ว่า การตั้งรกรากมันไม่เป็นไปตามหลักฐานเหล่านี้ในตอนนั้นก็คุยกัน
อืม โอเค
มันไม่ได้หมายว่า นายกอนุทินรู้แล้วมองเห็นว่าตรงนั้นตรงนี้เราไปลุกล้ำเขาไม่ใช่
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะอาจารย์ขาเดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะ
โอเคโอเคครับ
วันนี้ ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะ
นะ ใจเย็นๆบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอเคนะคะก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่มองว่าไอ้เรื่องปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวจะมีอีกมุมมองหนึ่งว่าการมี
บอกอินเทอร์เน็ตไม่ stable
MOU 43 นั้น จะส่งผลเสียอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันเวลา 17:30 น.กับดร.หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนะคะแต่ว่าเดี๋ยว พักกันแป๊บเดียวนะคะ ช่วงหน้าเนี่ยมาคุยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา 144 เรื่องของการโยกงบ 35,000 ล้านในยุคครม.เศรษฐาที่ตอนนั้นลุ้นกันอยู่นะคะว่านี่คือจะเป็นสึนามิทางการเมืองที่กวาดไปหมดเลยหรือไม่แต่ล่าสุดเนี่ยปปช.เขาก็ เสนอไต่สวนเฉพาะในส่วนของครม.เศรษฐานะคะนอกนั้นที่เหลือยกหมด ก็เลยมีคณะที่เขาตามเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ไปยื่นให้ทบทวนนะคะ เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันกับทางรองศาสตราจารย์ดร.เจตโทนวนิกนะคะพักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ